โอ้ย โอ้ยเบาๆลูก โอ้ยเบาๆลูกโอ้ยน้องบอกมาให้หนูช้าโอ้ขอเดินสำรวจถาดเลยนะเออนั่นแม่แมวลูกเออเดินอ่ะเออเมื่อเมื่อกี้ยกล้ออะไต่แขนแม่แมวเลยนะขึ้นถาดแล้วก็อะไต่แขนแม่แมวนี่ไต่ตัวไหมลูกโอ้โอ้โอ้อ่าแล้วก็ขึ้นไหมไม่รู้จะกินอะไรนะก็เดินมาสำรวจในถาดนะเอาไม่ถูกนะคิดไม่ถูกนะกินอะไรดีนะเออนะเอาสำรวจในถาดหมดเลยเอากันอะไรดีลูกเอาเมล็ดทานตะวันไหมลูกเอาถั่วนะโอ้ยน่ารักมากตัวนี้อ่าน่ารัก อ่ะเดินสำรวจในถาดหมดเลยแล้วก็ไม่เอานะออกไปข้างนอกขอเดินสำรวจอ่ะย่ำถาด <laughs> อ่าย่ำถาดนะคะเออข้างหลังได้หน้านะ <laughs> อ่าเมื่อก่อนผมก็เลี้ยงครับตั้งแต่ไม่ลืมตาโอ้ยเลี้ยงตั้งแต่เล็กนี่เขาอาจจะเชื่องกับเรานะคะเออสังเกตเขาจะเชื่องนะเออน่ารักนะคะว่าไงลูกเออว่าไงนี่ขนาดแม่แมวเลี้ยงไม่กี่ปีมาให้เขาไม่ใช่เลี้ยงค่ะมาให้น้องก็ยังแบบบางตัวก็เออแบบนี้ค่ะเขาน่ารักนะคะเขาไต่ตัวแบบมาเดินเงี้ยเดินในถาดนะแบบว่าทำตัวน่ารักนะแบบ น่ารักมากเลยค่ะเขาไม่ดุนะคะที่นี่กระรอกอ่าในในนี้กระรอกสวนธรรมดานะคะก็เลยสวยเยอะนะคะแม่แมวว่านะคะเออบางทีอาจจะเลี้ยงไม่ไหวก็เข้ากับเพื่อนได้ปรับตัวปรับตัวนะคะเอออ่ะคุณนกสวัสดีจ้าคุณอาสิ สิพิพิชาสวัสดีสีพิ สีราพิสีอะไรนะสี รับพิชาหรือเปล่าคะสวัสดีจ้า อ๋อจะมีคนทำแบบแม่แมวแต่มาจับน้องอ๋อจริงๆที่เนี่ยนะคะตัวไหนตัวไหนก็อยู่เหมือนเดิมนะคะเออคือว่ามาเจอตัวตัวเดิมๆก็อยู่เหมือนเดิมยกเว้นตัวไหนที่หายไปก็แบบว่า อาจจะเสียชีวิตเองอะไรเงี้ยใช่ค่ะเออแต่ ทางนี้ถ้ามีเวลาก็มาวิ่งได้เพราะถ้าครูโค้ดมาทางนี้ก็เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ตลอดสายทางนี้นะค่า บี บี เอส ไม่เท่าไหร่นะเพราะเราไม่ได้ต่อสายใช่ไหมคะไม่ได้ไปต่อตรงนั้นตรงนี้นะเออตรงมาสวนเจ้าจักรเลยนะครูคด <laughs> อ่ะถ้าว่างก็มาเยี่ยมน้องได้เลย